กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวโลก ทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ้า มื้อนี้คุณแม่ลูกสี่ก็ได้เข้าสวน30ไร่คือเก่าพี่น้องสิพามาเฮ็ดหยังพี่น้อง มื้อวันก่อนนั่นขุดหากหมักทุเรียนขึ้นมาแต่ว่ายังบ่ทันได้อัปเดตเฮ็ดหลายวิธีการแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าทุเรียนมันบ่แตกยอดพี่น้อง อันมื้อนี้พี่น้อง ก็สิให้พี่น้องเบิ่ง อันหลังจากบ่ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นก็เอาภาพรวมๆแล้วกันนะพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าบ่ได้อัปเดตลงไป ให้พี่น้องเบิ่งขุดหากบักทุเรียนเป็นหยังจะขุดที่พี่น้องคุณแม่ลูกสี่ขุดเพราะว่า เฮ็ดหลายขั้นตอนหลายวิธีแล้วพี่น้องวิธีแรกนั่นก็คือ เอาน้ำช่วงนั้นมันนอกของทุเรียนต้นเนี่ยคือเอาน้ำใส่หลายแล้วมันนอกน้ำเพราะมันนอกน้ำพี่น้องใบร่วงหล่นเบิดพี่น้องช่วงหน้าแล้งเพราะว่าได้น้ำมาหลายดีใจก็ให้น้ำหลายแล้วมันก็เลยนอกหลังจากมันนอกแล้วพี่น้องคุณแม่ลูกชีก็เลยไปเอา ปูนเปลือกหอย ปูนเปลือก ก็เลยใส่ อันก็เลยไปสั่งปูนเปลือกหอยในเฟซใส่ลงไปพอใส่ลงไปพี่น้องมันก็ยังบ่ดีขึ้นแล้วก็เลยใส่ไตรโคโดมาพี่น้องใส่ไตรโคโดมาปรากฏว่าใบมันแตกยอดขึ้นมาเนาะพี่น้องพอใบมันแตกยอดขึ้นมาแต่ว่า กิ่งก้านสาขามันบ่ใหญ่ หลังจากขุดไปได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง หลังจากขุดไปได้อาทิตย์หนึ่งมื้อนี้ ก็เลยสิพาพี่น้องเบิ่งหลังจาก ช่วงฝนตกขุดแล้วก็ช่วงนี้ฝนหยุดก็เลยสิให้น้ำพร้อมแล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันพี่น้องไปพาพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง รากหมักทุเรียนพี่น้องรากหมักทุเรียนคือ อันต้นนั่นนะพี่น้อง ขุดไปว่างหันจะล้างพี่น้องเพราะว่ามันรากมันบ่เดินพี่น้อง ตัวนี้คือกล้วยเนาะ อ่างเบิ่งขุดออกมาได้เนี่ย เป็นจังไดจังบ่ปวกกินพี่น้อง ฉีดน้ำเข้าไป ออกบ่ทันได้เบิดดอกพี่น้องนี่ อัน สาเหตุนั่นคือ อันปวกแน่ นะพี่น้องปวกแน่แล้วก็รากมันบ่เดิน ก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นหยังสินะ ใส่มือนี่ล่ะพี่น้อง ออกเบิดแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็สิเป็นหากที่มันหาอาหารกินฝังไว้ก่อน พี่น้องคะ นี่แหละ มันสิรอดหรือมันสิจังไดก็ค่อยว่ากัน เพราะว่านางหายใจบ่ได้ ก็ต้องเอาออกมาแนวนี้ก่อนพี่น้อง แต่ว่ารากตัวนี้ใหญ่อยู่พี่น้องรากตัวนี้ ขุดไปได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง คิดว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ฝนมันจะมาบ่ พอช่วงนั้นฝนตกพอฝนตกมันกะน้ำมันจะแฉะๆอยู่เนาะพี่น้อง คุณแม่ลูกซี่ก็เลยขุด มื้อนี้ก็เลยสิมาเปิดเบิ่งขุดแล้วก็เลยเอาอันนี้ปิดไว้เพราะว่า ย่านมันแห้งเนาะพี่น้อง คือรากหมากทุเรียนพี่น้อง บัดนี้มันขาดเด้พี่น้องขุดบ่แม่นว่าบ่ขาดนี่ นี่ขาด ก็ย่านอยู่ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งเป็นยังไงพี่น้อง ถ้ามันเป็นมันเป็นแต่มือแรกพี่น้องจ้า บอกได้เลยว่าถ้ามันเป็นแต่มันเป็นแต่มือแรก แต่มือนี้มันบ่เป็นพี่น้อง มันบ่เป็นหมายถึงว่าใบบ่ร่วงหล่นบ่เฉา ก็เลยใช้วิธีนี้ขุด แล้วก็สิใช้ การขุดของคุณแม่ลูกซี่ก็คือหากมันออกมาจังซี่ล่ะพี่น้องใช้วิธีนี้ คือจะเป็นวิธีสุดท้ายนะคะ เพราะว่า กิ่งมันบ่ใหญ่บ่แตกหากออกมานี่พี่น้องบ่ไอ้กิ่งใบมันบ่แตก อันบ่แตกออกมาแบบกว้างๆใหญ่ๆสินะพี่น้องนี่ ทุเรียน 3 ปีพี่น้อง3 ปี3 ปีกว่า4 ปีแล้วพี่น้อง มันบ่แตกมันแต่มันสูงขึ้นไปจังซี่นะพี่น้อง หลังจากขุดได้อาทิตย์หนึ่งเนาะมื้อนี้ก็เลยสิได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่ หากขาดไปหลายขาดอยู่พี่น้อง หลายแขนงอยู่ แต่ถ้าเกิดหักใหญ่บ่ขาดบ่เป็นหยังเนาะนี่ขาดไปหักหนึ่งพี่น้อง รากหนึ่งขาดไปรากหนึ่งพี่น้องขุดแต่กี้ดินมันอยู่พี่พี่น้อง มันบ่เห็นรากเลยเด้พี่น้อง ดินมันอยู่เทียมนี่เนาะอยู่เทียมนี่ปิดเบิด ก็เลยเอาขุดขุดขุดออกมาพี่น้อง มื้อนี้สิให้น้ำจักหน่อยให้อย่างเดียวคือให้น้ำบ่กล้าให้ปุ๋ยพี่น้องบ่ทันได้กล้า อ่ะพี่น้อง แล้วสิให้น้ำเบิ่งก่อนพี่น้อง คลิปนี้กะนี่ละพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าในการขุดรากหมากทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ จากที่รากกิ่งมันบ่กว้างนะ มันบ่ใหญ่ เพราะว่ามันถมดินเลิกเกินไปพี่น้อง สาเหตุเนาะ ทับถมลงไปหลาย มันก็เลยกลายเป็นเนาะพี่น้อง นี่ก็คือรากหมากทุเรียนคือกันแหละนี่ ที่ตัดออกจากนี่ ที่มันขาดออกจากตัวนี้ เพราะฉะนั้น นี่ พี่น้อง ราก อาทิตย์หนึ่งถือว่ารอดเลยพี่น้อง ถ้าเกิดบ่รอดมันก็ต้องเฉา ต้องเป็นหยังมากไปกว่านี้ โอ้ เดี๋ยวสิหดน้ำให้น้ำ หลังจากหดน้ำให้น้ำแล้วก็คงจะบ่มีหยัง แต่ถ้าลุ้นไปแค่นั้นพี่น้องจ้า เอาคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งตอนหดน้ำ ให้น้ำเบิ่งก่อนพี่น้อง เพื่อมันสิเป็นรอดได้ น้ำก็มาส่ำนี่แหละพี่น้อง บ่ได้มาหลาย น้ำก็ดี สิถอดนี่ออกก่อน คลิปนี้ก็พอก่อน ยาวไป พี่น้องเบิ่งต่อก่อน นี่แหละพี่น้อง หลังจากอันนั้นสิพาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนพี่น้อง หลังจากให้น้ำแล้วพี่น้องก็สิพาพี่น้องเบิ่งอันรากมันพี่น้อง มันไปฮอดพุ้นพี่น้อง หลังจากหดน้ำแล้วก็เบิ่งรากโคนของมันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เท่ากับว่าเอาไปเฮ็ดไม้ล้อมได้เลยพี่น้อง สามารถที่จะขุดก้นไปเป็นไม้ล้อมได้เลย เพราะว่ามันเหลือแขนงรากอยู่อันนิดเดียวเท่านั้นเด้พี่น้อง แล้วก็เบิ่งว่าใบมันบ่เฉานะพี่น้อง ใบมันบ่เฉา ใบยังสดชื่นอยู่นี่ ลุ้นต่อไปว่ากิ่งมันสิยาวบ่ เหตุผลคือกิ่งมันบ่ยาวนี่แหละจะได้ขุดฮากมัน เหตุผลอย่างอื่นกะบ่ได้มีหยัง
คลิปนี้ก็ขอจบเอาเพียงพอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อให้คุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ